สวัสดีครับเพื่อนๆชาว specphonetv ทุกคนครับ วันนี้มีทิปดีๆมาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง การเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์อย่างถูกวิธีทำยังไงนั่นฮะ เป็นหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญเท่าไหร่นะครับ โดยบางครั้งถ้าเสียบสายเพื่อชาร์จไฟมือถือหรือแท็บเล็ตแล้วเนี่ย จะมีเสียงดังแป๊บหรือว่าไฟแลบๆออกมาใช่ไหมฮะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะชินกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าเสียบสายทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกที แต่อยากจะบอกนะครับว่านั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มือถือและแท็บเล็ตจากเราไปก่อนวัยอันควรครับเพราะการที่ไฟแลบขณะที่เสียบสายชาร์จนั้นครับ หมายความว่าเกิดอาการไฟฟ้ากระชากครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอนครับ โดยไฟฟ้ากระชากก็คือสภาวะที่แรงดันไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหันครับ โดยสามารถเข้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทั้งจากสายส่งการไฟฟ้าเครือข่ายสื่อสารและก็สายโทรศัพท์ครับ ผลกระทบก็คือสร้างความเสียหายหรือทำลายชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ครับ รวมถึงข้อมูลเกิดการสูญหายได้ด้วยสำหรับวิธีการป้องกันไฟฟ้ากระชากนั้นก็ทำได้ไม่ยากครับแค่ปรับเปลี่ยนนิสัยการชาร์จไฟเท่านั้นเอง จากเดิมที่เวลาชาร์จไฟเราเคยเสียบสาย USB เข้ากับมือถือก่อนแล้วจึงไปเสียบอะแดปเตอร์เข้ากับเต้าเสียบใช่ไหมฮะ โดยทำสลับกันนะฮะ โดยเราต้องเสียบอะแดปเตอร์เข้ากับเต้าเสียบก่อนครับ แล้วค่อยเสียบสาย USB เข้ากับตัวเครื่องเท่านั้นเองครับ วิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็จะทำให้มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตของเพื่อนๆครับ อยู่ยงคงกระพันแน่นอน และถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ทีมงานแนะนำทริปอะไรดีๆครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ พิมพ์ specphonetv ใน YouTube แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ